สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลมีข่าวดีมาบอก เราเปิดเพจใหม่แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมาติดตามมาพูดคุย มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ไปด้วยกัน ที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองที่พร้อมต้อนรับทุกคนอยู่เสมอ แอดมินปักหมุดใต้ลิงก์คอมเมนต์ไว้แล้วนะครับ แล้วเราไปพบกันนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่สล็อตฉุนขาดนะครับไม่ปลื้มฟอร์มหงแดงชุดผสมพ่ายพลีมัธ หงแดงสะดุดเจอการผิดหวังฟอร์มลูกทีมหลัง rotation สิบ ตำแหน่ง อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแสดงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมในเกมเอฟเอคัพรอบสามที่บุกไปพ่ายพลีมัธอากายทีมบ๊วยของศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับ หนึ่งศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสล็อตตัดสินใจเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากเกมเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกคาราบัวคัพรอบรองชนะเลิศถึง สิบ ตำแหน่งเพื่อพักผู้เล่นตัวหลักก่อนเกมเมอร์ซีไซด์สตาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันในค่ำคืนวันพุธนี้ส่งผลให้หงแดงใช้ชุดผสมผสานโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวัง ฟิลแม็กนัตตี้นะครับนักข่าว บี บี ซี Sport รายงานมาว่าสล็อตแสดงอาการไม่พอใจอย่างรุนแรงออกมาตั้งหลายครั้งระหว่างเกมโดยหันไปบ่นกับทีมงานสตาฟโค้ชด้วยสีหน้าบึ้งตึงสล็อตผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถคุมเกมได้และ ไม่สามารถเอาชนะพลีมัธได้แม็กนัลตี้กล่าว นอกจากผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังแล้วหงแดงยังต้องเสียโจโกเมสกองหลังตัวกลางที่รับบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ต้นเกมซึ่งถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับสล็อตที่กำลังประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ แม้สล็อตจะให้เหตุผลว่าการ rotation ผู้เล่นเป็นสิ่งสำคัญเพื่อรักษาความฟิตของนักเตะสำหรับเกมสำคัญที่รออยู่แต่ผลงานที่ย่ำแย่ในเกมนี้คงทำให้สล็อตคงต้องกลับไปคิดทบทวน และปรับแผนการเล่นเพื่อไม่ให้หงแดงสะดุดขาตัวเองในเกมที่เหลือของฤดูกาลนะครับ มีสะดุ้งพลีมัธโพสต์ทันทีนะครับหลังเคลียร์ลิเวอร์พูลตกรอบ เอฟ เอ คัพ สโมสรพลีมัธนะครับโพสต์ทันทีหลังเปิดบ้านเคลียร์หงแดงลิเวอร์พูลตกรอบสี่ เอฟ เอ คัพ การเคลื่อนไหวหลังจบเกม เอฟ เอ คัพรอบสี่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษ พาทาบุกมาแพ้พลีมัธ ไป หนึ่งศูนย์ ตกรอบแบบช็อกโลกชนิดไม่มีใครคาดคิด ล่าสุดนะครับสโมสรพลีมัธโพสต์รูปนักเตะที่กำลังดีใจอย่างสุดเหวี่ยงพร้อมกับข้อความว่าพลีมัธอากาย เอาชนะจากฝูงพรีเมียร์ลีกจากนั้นก็มีแฟนบอลเข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆกันเลยทีเดียว มีเรื่องดีในความเศร้าเอเลียตชี้ได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากเกมที่แพ้พลีมัธ ต้องเรียนรู้ฮาวิเอเลียตนะครับกองกลางตัวจี๊ดของลิเวอร์พูล รับความพ่ายแพ้เป็นเรื่องน่าผิดหวังแต่ก็มีเรื่องดีๆให้เรียนรู้แถมดาวรุ่งยังได้ลงสนามทำให้เปิดการพัฒนามากขึ้น อาวิเลียนะครับกองกลางดาวโจรของลิเวอร์พูลยอมรับนะครับว่าทีมต้องตกรอบสี่ในศึกเอฟคัพหลังจากที่พ่ายแพ้กับพีมัตอากายไป หนึ่งศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หงส์แดงนะครับส่งผู้เล่นตัวสำรองนะครับและดาวรุ่งลงสนามเสียเป็นส่วนใหญ่และโดนพีมัตอากายไล่บี้จนไม่สามารถเล่นได้ตามเกมที่ถนัดได้ ขณะที่เอเลียตก่อนที่ทำเห็นบอลในกรอบเขตโทษ ส่งผลให้ทีมต้องเสียจุดโทษก่อนที่ไรฮันฮาร์ดี้รับหน้าที่สังหารไม่เหลือซากในนาทีที่ห้าสิบสามและเป็นประตูชัยในเกมนี้ เอเลียตเปิดใจนะครับว่ามันไม่ใช่เกมที่ดีเลยสำหรับเราเราทุกคนรู้แบบนั้นในสนามแต่ผมคิดว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทีมทำได้ดีวันนี้ก็คือ เราสู้จนกระทั่งจนจบเกม เราพยายามอย่างเต็มที่และไล่กดดันอย่างต่อเนื่องแต่บางครั้งนี่เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอล วันนี้เราทำผลงานได้ไม่ดีพอผมพูดได้เลยว่ามันน่าเจ็บปวดที่แพ้หากมองจากแนวทางที่เราเล่นและเกมแบบนี้ซึ่งเราเล่นไม่ดีอย่างที่เราควรที่จะทำได้ ผมสามารถออกมาเป็นแบบไหนก็ได้และวันนี้มันไม่เข้าทางเรา นี่คือการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นอีกครั้งมีเรื่องให้เรียนรู้ สองถึงสาม เรื่องจากเกมวันนี้นักเตะดาวรุ่งบางคนได้ลงเล่นเปิดตัวบางคนได้โอกาสลงสนามต่อเนื่องดังนั้นนี่เป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นสิ่งนี้เอเลียตกล่าว เหตุผลที่ร่วมทัพคาดิเปิดใจหลังเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบ เอฟ เอ คัพ ทุ่มเทเต็มร้อย นิโคลาคาดิตนะครับกองหลังของพีมัตอากายเผยมีส่วนช่วยทีมคว่ำลิเวอร์พูลคือหนึ่งเหตุผลที่เลือกย้ายมาเล่นกับทีมบ๊วยเดอะแชมเปี้ยนชิพ นิโคลาคาดิตนะครับเซนเตอร์แบ็กชาวบอสเนียของพีมัตอากายเผยเหตุผลที่เลือกซบทีมกิมบ๊วยแห่งศึก เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษและมีส่วนสำคัญช่วยตสกัดชนะลิเวอร์พูลในศึกเอฟเอคัพรอบสี่เมื่อวันอาทิตย์ที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พีมัตเป็นรองทุกระเบียบนิ้วนะครับตั้งแต่ตัวผู้เล่นไปจนถึงฟอร์มการเล่นและอันดับในลีกแต่พวกเขาก็สู้หงแดงได้อย่างสุดยอดและไม่ได้ประตูชัยจากลูกจุดโทษในช่วงต้นครึ่งหลังทำให้ทีมสร้างสุดเซอร์ไพรส์เขี่ยจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกรอบแบบช็อกโลก คันนิสนะครับซึ่งย้ายจาก เอฟ ซี ซูริกมาเล่นแบบยืมตัวกับพีมัตด้วยสนามยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้เปิดใจว่านี่คือเหตุผลที่ย้ายมาอยู่ที่นี่มันเป็นการสร้างความมั่นใจที่สุดยอดมากๆสำหรับชัยชนะเกมนี้ เราเล่นกันได้อย่างดีเยี่ยมในเรื่องของเกมรับ พร้อมกับทุกๆคนที่ทุ่มเทเต็มร้อยเราทำในสิ่งที่โค้ชขอให้เราทำได้อย่างสมบูรณ์แบบมันก็แค่นี้แหละ ตอนที่ผมย้ายมาร่วมทีมครั้งแรกผมเกลียดคอนเนอร์อาซาเพราะเขาเคยเล่นกับเชลติกส่วนผมเคยเล่นกับเรนเจอร์แต่ตอนนี้ผมรักเขามากคาดิกล่าว หากปีกหงกุนซือพลีมัธพูดไม่ออกเคลียร์ลิเวอร์พูลตกรอบเอฟเอคัพค่ำคืนประวัติศาสตร์ มิรอสมุสลิสนะครับกุนซือพลีมัธ รับไม่รู้จะพูดยังไงหลังสร้างประวัติศาสตร์ชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ ในศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มิรอสมุสลิสนะครับผู้จัดการทีมพลีมัธอากายทีมไว้ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษยอมรับพูดไม่ออกบอกไม่ถูกหลังเตอร์สกัดพลิกล็อกช็อกโลกชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ ที่สนาม โฮมพาร์ค ศึกเอฟเอคัพรอบสี่เมื่อวันอาทิตย์ที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพลีมัธนะครับสวมหัวใจสิงห์ในการสู้กับจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกซึ่งส่งผู้เล่นตัวสำรองและดาวรุ่งลงสนามเซฟเป็นส่วนใหญ่โดยเป็นการสามารถกดดันหงแดงได้ตลอดก่อนจะมาได้รางวัลแห่งความมุ่งมั่นจากจังหวะซัดจุดโทษในช่วงต้นครึ่งหลังและเป็นบุญชัยของพวกเขานะครับ มุสลิดนะครับได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามากุมบังเหียนแทนเวนรูนี่เปิดใจว่าโอ้ผมพูดไม่ออกเลยแต่ปกติแล้วพวกเขามักจะบอกผมว่าผมเป็นคนพูดเก่งนี่เป็นช่วงเวลาที่ใหญ่เป็นวันของเราอย่างแท้จริง มันเป็นอีกหน้าประวัติศาสตร์ของอากายการแสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นแบบนี้ความมุ่งมั่นและสนุกกับการเล่นเกมรับในการสู้กับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมที่เหนือกว่าแต่นักเตะทุกคนก็ทำผลงานได้น่าเหลือเชื่อในวันนี้มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากและผมคิดว่าผมจะเข้าใจมันถ่องแท้มากขึ้นเมื่อผมกลับไปอพาร์ตเมนต์และมีเวลาอยู่กับตัวเองสักพักมันเป็นเกมที่เรารักและบางครั้งช่วงเวลาแบบนี้ในฐานะโค้ชเราจะคิดถึงมันผมอยากจะสนุกกับชัยชนะนี้มุสลิดระบุ มุสลิดระบุทิ้งท้าย นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ